ทนายกฤษณะยื่นหนังสืออัยการนนท์ขอตรวจ memory ตามที่แม่แตงโมอ้างหวั่นเป็นผู้เสียหายก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือถึงอัยการนะครับขอให้ตรวจ memory นะครับวันที่ 10 มีนาคม 2566 เวลา 10:30 น.นะครับทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเดินทางไปยื่นหนังสือเรื่องกล้องหน้ารถแตงโมนิดาที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีทนายกฤษณะได้กล่าวว่าวันนี้ตนเดินทางมาสอบถามอัยการถึงเอกสารที่เคยส่งเรื่องกล้องหน้ารถในคดีน้องแตงโมตนได้ส่งหนังสือไป2ฉบับตั้งแต่เกิดเหตุ และตนได้ปลดไปแล้วในช่วงนั้นต่อมามีเรื่องที่คุณแม่บอกไปกู้นะครับกล้องหน้ารถมาและได้มีการพูดคุยกับคุณแม่แล้วว่านะครับ serial number ในกล้องหน้ารถตรงกันไหมเพราะตอนแรกตนไม่ได้เชื่อแต่สอบถามคุณแม่แล้ว serial number ตรงกัน ซึ่งตนมีเอกสารส่งมอบกล้องหน้ารถถูกต้องทุกอย่างอยู่ที่ตนและมีลายเซ็นผู้รับมอบ ดังนั้นถ้าพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการได้รับข้อมูลจากคุณแม่ที่นำหลักฐานใหม่ข้อมูลตรงกันถ้ามันมีการกู้คืนมาจริงและตรงกันตนจะไม่เข้าไปยุ่งหากคุณแม่ต้องการขอความช่วยเหลือตนก็ยินดีหากไม่ใช่ความจริงคุณแม่ต้องยอมรับเป็นเคสเคสไปส่วนวันนี้ตนได้นำหลักฐานข้อเท็จจริงมาแสดงและมีข้อมูลถามทั้งหมด5ข้อข้อสุดท้ายคือตนไม่มีรายชื่อในการเป็นพยานคดีนี้เลยทั้งที่ตนอยู่กับศพผ่าศพครั้งที่2อยู่ห้องนิติเวชทำไมถึงไม่มีชื่อตนทั้งที่ตนอยู่กับคุณแม่เป็นคนแรกส่งมอบกล้องหน้ารถฝากศพอายัดศพบันทึก และสอบปากคำตนตนไม่อยากเป็นฝ่ายตนไม่อยากให้ฝ่ายใดมีการบิดเบือนไม่งั้นคดีมันจะเป๋ทันที แต่ตนไม่ก้าวล่วงคดีนี้คงไปคุยในชั้นศาลน้องแตงโมเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะก้าวหานะครับกล่าวหาฝ่ายใดไม่ได้ต้องการหาแสงเพราะกระแสใดๆแต่เห็นความผิดปกติบางอย่างเลยอยากให้ท่านอัยการตรวจสอบอีกครั้งและขอคำตอบให้ตนได้รับทราบนะครับส่วนตัวก็ได้หากข้อมูลที่คุณแม่กู้กล้องหน้ารถได้เป็นความจริงจะกลายเป็นผู้เสียหายทันทีเพราะตนเป็นคนส่งมอบแล้วถ้ามันหายไปมันจะหายมันจะ เสียหายทันทีมันเกิดอะไรขึ้นต่อไปความจริงก็คือความจริงส่วนหลักฐานอะไรที่ตนมีต้องเปิดไปในศาลเท่านั้นส่วนหลักฐานอะไรที่ตนมีต้องเปิดในศาลเท่านั้นตนก็ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแต่หากใครบิดเบือนและทำให้คดีนี้มีอะไรที่มันไม่จริงหากตนมีโอกาสได้ไปเป็นพยานและมีการบิดเบือนในชั้นศาลตนจะใช้ข้อมูลทั้งหมดที่มีให้กับศาลจากการที่ตนเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดมันจะสามารถนะครับเปิดฟังได้เลยคุณสมบัติของกล้องตัวนี้นะครับมีแต่ไมโครโฟนสเปคของกล้องตัวนี้คือสั่งมาจากจีนและเป็นรูปแบบ OEM ที่บริษัทไหนสั่งทำก็ต้องปั๊มเองแต่ไม่สามารถเปิดฟังในกล้องได้ต้องเอาออกมาใส่เครื่องคอมพิวเตอร์และใช้โปรแกรมของมันถ้าข้อมูลที่มีจากคุณแม่เป็นจริงตนจะกลายเป็นผู้เสียหายตนคุยกับคุณแม่คร่าวๆก็ได้ข้อมูลตามที่ออกอากาศไปแต่ยังไม่ได้ฟังข้อมูลใน memory ที่คุณแม่กู้มาตนไม่สามารถก้าวล่วงนะครับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ถ้ามีการบิดเบือนและหากตนได้เป็นพยานในชั้นศาลตนยินดีเปิดทันทีตนไม่ได้เข้ามาขู่และไม่ได้อยากเข้ามายุ่งแล้วแต่ตนเห็นอะไรหลายอย่างและกลัวว่าจะบิดเบือนจึงมาส่งหนังสือขอตรวจสอบนะครับให้ถูกต้องและเป็นวิธีทางราชการ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ทนายกฤษณะ ได้มีการออกมานะครับแล้วก็ไปยื่นเอกสารหลักฐานนะครับทุกอย่างว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นและที่สำคัญนะครับก็คือทนายกฤษณะเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการยื่นนะครับเอกสารไปเมื่อวันที่10พฤษภาคม2565 1ฉบับแล้ววันที่20พฤษภาคมนะครับ2565อีก1ฉบับเป็นทั้งหมด2ฉบับซึ่งทั้ง2ฉบับเนี่ยนะครับ ทนายกฤษณะบอกว่ายังไม่ได้รับคำตอบจากอัยการออกมาเลยนะครับว่าเป็นยังไงที่ตัวเองสอบถามไปข้อมูลเนี่ยยังไม่มีการได้รับอะไรตอบจากอัยการซึ่งเงียบกริบไปหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่หลังจากที่ทางทนายกฤษณะเนี่ยได้มีการมายื่นเสร็จแล้วนะครับก็มีการไลฟ์สดชี้แจงในประเด็นที่มายื่นด้วยเชิญฟังครับ
สวัสดีครับผมทนายกุ้งทนายกฤษณะกับการรายงานการทำงานอัปเดตในช่วงเช้าในวันนี้นะครับเมื่อ 10 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับผมได้ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ในเรื่องที่ผมมีข้อสงสัยนะครับซึ่งผมเองเคยยื่นเอกสารไปทั้งหมด2ครั้งแล้วนะครับ ก็ ครั้งแรกนั้นก็จะเป็นประมาณวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 และก็วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นะครับมีข้อสงสัยในเรื่องต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของกล้องหน้ารถด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่มี อะไรคืบหน้าก็เลย ทำหนังสืออีกหนึ่งฉบับเข้ามาสอบถามนะครับทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันในวันนี้ ข้อแรกนั้นก็จะเป็น อัยการได้ทำการตรวจสอบกล้องหน้ารถ และบันทึกเสียงและภาพอีกครั้งหรือไม่นะครับหลังจากที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนมาให้พนักงานอัยการนนทบุรีและท่านได้สั่งการให้ตรวจสอบด้วยวิธีใดหากมีการสั่งตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับข้อ 2 นั้นผมก็ได้สอบถามไปว่าพนักงานสอบสวนได้ชี้แจงประเด็นกล้อง หน้ารถว่าอย่างไรนะครับข้อที่ 3ข้าได้เป็นผู้ส่งมอบบันทึกตรวจยึดส่งมอบกล้องหน้ารถนะครับข้อ 4ข้าได้เป็นผู้อยู่ในห้องประชุมของสถาบันนิติเวชตำรวจและก็รับทราบข้อมูลในการนำเสนอของพนักงานสอบสวนและทีมแพทย์สถาบันนิติเวชตำรวจนะครับข้อ 5ข้าเป็นผู้ดำเนินการยื่นเรื่องฝากศพ และพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำข้าเป็นพยาน ทั้งข้าอยู่ในห้องผ่าศพใกล้ชิดกับศพพร้อมทีมแพทย์ในเหตุการณ์ผ่าศพครั้งที่ 2รู้เห็นเหตุการณ์เช่นกรณีบาดแผลบั้งปลาที่เกิดขึ้น ใหม่นะครับในการผ่าพิสูจน์ในครั้งที่ 2แต่ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อข้าพเจ้าเข้าไปเป็นพยานในคดีนี้แต่อย่างใด ข้าจึง ได้มีข้อสงสัยในประเด็นดังกล่าวที่ข้าได้กล่าวมาแล้วในข้างต้นข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้าจะได้รับคำตอบในข้อสงสัยดังกล่าวมาแล้วในข้างต้นอีกทั้งหากทางพนักงานอัยการต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดข้า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการให้ความร่วมมือในครั้งนี้หากเป็นการก้าวล่วงในคดีมากเกินไปข้าพเจ้าหรือว่าข้าเองก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นี่คือ 5 ประเด็นที่ผมสงสัยในวันนี้ ผมทนายกุ้งทนายกฤษณะรายงานครับ
นี่แหละครับเป็นข้อมูลนะครับที่นะครับทางทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยได้ไปยื่นเอกสารนะครับที่อัยการจังหวัดนนทบุรีมาวันนี้แล้วก็พร้อมออกมาไลฟ์สดนะครับเปิดใจถึงเรื่องที่นะครับตัวเองไปยื่นนะครับไปยื่นที่อัยการว่ามีประเด็นทั้งหมด5ประเด็นที่ ทนายกฤษณะเนี่ยสงสัยนะครับทนายกฤษณะสงสัยว่าเอ๊ะในประเด็นต่างๆที่ยื่นไปแล้วที่สำคัญก็คือว่าทนายกฤษณะเองเนี่ยมีการบอกว่าที่ยื่นหนังสือมาตั้งแต่วันที่10พฤษภาคม2565นะครับ1ฉบับแล้วก็วันที่20พฤษภาคม2565อีก1ฉบับรวมเป็น2ฉบับซึ่ง2ฉบับเนี้ยนะครับทนายกฤษณะเองก็ได้ยื่นมาตั้งแต่เดือนพฤษภา2565แล้วแต่ยังไม่ได้มีคำตอบอะไรจากอัยการหรือไม่ได้มีการตอบรับจากอัยการหรือไม่ได้มีคำตอบอะไรเลยก็เลยมา สอบถามถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับประเด็นนี้ด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วนะครับคดีนี้จะมียังไงแล้วมีอะไรคืบหน้าออกมาอีกหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดนี้ก็อย่างที่เราทราบอยู่นะครับว่าคุณแซนวิสาพัฒน์นะครับหนึ่งในจำเลยเนี่ยก็ได้ให้ทนายความส่วนตัวเนี่ยไปยื่นฟ้องคุณแม่ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีที่เมื่อวันที่2คุณแม่ให้สัมภาษณ์และมีการแจกเอกสารหน้าศาลจังหวัดนนท์ซึ่งแน่นอนครับคุณแม่ก็ออกมาโต้ทันทีว่าไม่ได้ซีเรียสครับ ทางคุณแซนนะครับคุณแซนเนี่ยอยากจะฟ้องก็ฟ้องไปนะครับฟ้องก็ฟ้องไปว่าคุณแม่มั่นใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองออกมาพูดนั้นมันคือความจริงทุกอย่างก็พร้อมที่จะต่อสู้ข้างในชั้นศาลอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนอีกอันหนึ่งก็คืออัยการดาวก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะยื่นนะครับจะแยกสำนวนออกมานะครับจะยื่นฟ้องจำเลยที่เหลือ4คนเนี่ยในวันที่17มีนาคมนะครับวันที่17มีนาคมนี้ก็ต้องรอติดตามและอีกอันนึงนะครับที่ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่สสเต้ ครับสสเต้มงคลกิจเนี่ยก็ได้มีการยื่นฟ้อง คุณกติกนะครับซึ่งกติกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำเลยนะครับของคดีของน้องแตงโมเนี่ยนะครับทางสสเต้ก็ได้มีการมาโพสต์ว่าศาลอาญามีนบุรีเนี่ยรับไต่สวนคดีอดีตสสเต้ฟ้องนะครับอดีตสสเต้ฟ้องกติกนะครับผู้จัดการแตงโมนะครับคืนนะครับตามมาตรา175วันนัดไต่สวนก็คือ26เมษายน2566เวลา 16:30 น.ทนายกฤษณะเป็นทนายความนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็คือศาลบอกว่ารับนะครับศาลรับนะครับศาลรับไต่สวนคดีและเรียบร้อยแล้วนะครับจะไต่สวนก็คือวันที่26เมษายน256เวลา 16:30 น.ซึ่งทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ยนะครับเป็นทนายความในคดีนี้ด้วยก็ต้องติดตามนะครับว่าสรุปแล้วโอ้โหตอนนี้แบบพัวพันกันหมดคนนี้ฟ้องคนนั้นคนนั้นฟ้องคนนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ